สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาชมที่ดินสวยและถูกนะคะ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลหินตั้ง อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะคะ เนื้อที่ตามโฉนด สองไร่สิบเจ็ดตารางวา ราคาขายเพียงไร่ละ หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะ ซึ่งเป็นราคาที่ถูกมากๆเลยนะ เป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะคะ โฉนดนสสี่จนะคะ ปกติโซนนี้จะขายไร่ละ สองล้านขึ้นนะคะ แต่เจ้าของต้องการขายด่วนค่ะ เนื้อที่เป็นเดิมเป็นที่นานะคะ ถมไม่ลึกนะคะ เพื่อนบ้านจะเป็นบ้านเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ น้ำไฟครบค่ะ ติดถนนลาดยาง หน้ากว้างประมาณ สามสิบ เมตร ด้านลึกประมาณ ร้อยกว่าเมตรนะคะ เหมาะทำเป็นบ้านพักตากอากาศที่จัดสรร ทำเป็นบ้านสวน ทำคาเฟ่ ทำเป็นร้านกาแฟนะคะ วิวเขาสวยค่ะ ที่จริงสวยมากเลยนะคะ อยากให้เข้ามาชมนะคะ สนใจนัดชมที่ดินได้ทุกวันนะคะ ใกล้เมือง ใกล้แหล่งท่องเที่ยว ขับรถจากกรุงเทพแค่ประมาณไม่ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ